สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็หลายคลิปนิดนึงนะคะ มีแต่ผู้ชายมาใช้บริการนะคะ พี่แจ็คจะพาไปดูหนุ่มผู้เข้าแข่งขัน ผู้เข้าร่วมประกวดหนุ่ม CLEO หมายเลข สี่สิบสี่ ค่ะ มาดูนิดนึงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้น้องอะไรคะ
นายครับ
น้องนาย
หมายเลขเบอร์หมายเลขหมายเลขสี่สิบสี่ครับ
หมายเลข สี่สิบสี่ นะคะ หน้าตาดีมาก หล่อเวอร์ พี่แจ็คเชียร์เบอร์นี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆไปช่วยกันโหวตนิดนึงค่ะ เบอร์ สี่สิบสี่ เอ๊ะ มันอยู่ไหนนะ เออ เปิดให้น้องๆดูกัน ก็ปีนี้มีแต่คนหน้าตาดีนะคะ นี่ค่ะ ในรูปอาจจะดูอวบนิดนึงนะคะ แต่ตัวจริงไม่ใช่ค่ะ โอเค รู้เรื่อง สี่สิบสี่ ชื่อน้องนายนะคะ
ครับ
เดี๋ยว เรียนที่ไหนเนี่ย
ธรรมศาสตร์ครับ
ธรรมศาสตร์เรียนวิศวะนะคะ
ครับ
ค่ะ ฝากนะคะ ไปโหวต ไปโหวตยังไงฝากน้องๆนิดนึง คนดูหลายแสนนะเนี่ย
ก็ มีโหวตทาง Facebook นะครับ
ค่ะ
CLEO Thailand ครับแล้วก็ทาง เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ พีบี
ค่ะ
เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขสี่สิบสี่ครับส่งไปที่
ดูหรือยังคะเล่มนี้
หมายเลขครับสี่เจ็ดหนึ่งสองหกหกหกครับ
เห็นแล้วเหรอคะ หนูเอา iPad คุณไปโอเคค่ะ อย่าลืมไปโหวตนะคะ น้องนายเบอร์ สี่สิบสี่ พี่แจ็คเริ่มเป็นแฟนคลับละ วันนี้เพิ่งจะ add Facebook กับน้องไป ก็วันที่ไปประกวดอะค่ะ วันที่เขาตัดสินพารากอนหรือเปล่าครับ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับวันที่
ถ้าเซ็นทรัลเวิลด์ไม่ไป ถ้าที่พารากอนจะไปค่ะ เพราะว่า เพราะว่าปีที่แล้วคิดว่าเขาจัดที่พารากอนนะ
ครับ
เออ นี่อย่าบอกอะไรให้ฟัง พี่จะใช้เส้นให้เขา เออ พี่รู้จักคนเยอะอยู่ เขาอาจจะติดหนึ่งในนั้นนะคะ มีเจ็ดตำแหน่งใช่ไหมคะ หนูอยากได้ตำแหน่งอะไรลูก
ครับ อืม
มี sport guy มีหนุ่มสุขภาพดีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
หนูอยากได้ตำแหน่งอะไรคะ
ก็คุณสุภาพสุขภาพดีก็ได้ครับ
เหรอ อ่า อบอวบตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยน่ารักเงี้ย ไปส่องเขาสิคะ มาส่องพี่ทำไม เห็นกันทุกวัน ไปช่วยกันโปรโมท
ครับ
ตัดผมไปช่างเต้ ช่างเต้ตัดผมไปแอบส่องผู้ชายนิดนึงค่ะ แอบส่องด้วย ไปดูน้องนายหน่อย น้องนายตอนนี้อย่าเพิ่งมีแฟนนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้ามีแฟนแล้วดับทุกคนนะครับ แล้วก็มีผลงานจะเล่นละครอะไรนะครับ เล่นช่องอะไรนะครับ
โมโนครับโมโนชีวิต
ของโมโน
ครับ
ตอนนี้พี่แจ็คเพิ่งรู้ว่าโมโนนะคะ นึกว่าจะมีแต่โมโนมิวสิกนะคะ มีฝั่งละคร มีฝั่งภาพยนตร์ด้วยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เมื่อไหร่คะจะจะจะ on air คะ
อ๋อน่าจะเป็นช่วงปีหน้าครับ
ช่วงปีหน้านะคะ
จะมีจะมีเขาจะทำเป็นฟรีทีวีเพิ่มขึ้นนะครับจะเป็นช่องของโมโนเลยครับ
อืม ค่ะ ดีๆเนาะ
ครับ
แล้วก็พอดีพี่เขามาติดต่อให้พี่แจ็คไปเล่น เอ้ยได้ข่าวว่ามีมีหอแต๋วแตกด้วยนะ เออ อันนี้เกิดไว้แค่นี้ไม่บอกหมดเนาะ
ครับ
เออเออเออ ก็อยากจะไปซื้อช่องทีวีทำทำเหมือนกันเหมือนลีน่าจังนะลีน่าจังนะ เออ ลีน่าจังก็ไปซื้อช่องทีวีทำเองหรือพี่แจ็คจะซื้อเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้ามันไม่แพงมากพี่จะซื้อ สูง ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ
ครับ
เป็นคนที่ไหนครับ
คนกรุงเทพครับ
ครับ แต่หน้าเหมือนนู่นเลยนะคะ
เออ
หน้าเหมือนที่ไหนดีพี่เต้
อ่า พะเยาแล้วก็ <laughs> เชียงใหม่
เออ หน้าเหมือนทางเชียงใหม่อะค่ะ
โอ้
อืม
เกิดกรุงเทพไง
โอเคฝากเพื่อนๆไว้นะคะ ช่วยกันโหวตให้น้องนายด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไง เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะน้องนายเนาะ
ครับผม